ครับกะสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุมทุกคนครับผม พบพ้อพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวบอลคนศรีสะเกษหรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ มา พาเขาปลาอีกรอบพี่น้องเลย โอ้ย หลังแหลกเข้า มิดกีรีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอเช็คความสภาพมันก่อน มันก็ดีอยู่พี่น้อง เหงื่อก็ยั่งแสดงว่ามันบ่มาเข่านะครับเนาะมันบ่มากิน บ่มากินก็บ่ว่ากัน บ่มาก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ยังมีอีกสองกงให้เฮาลุ้นอยู่ เอ้า กงลั่นเด้อพี่น้องคือบ่มีอีโตอีหยัง กุ้ย โอ้ยอีหยังล่ะพี่น้อง ลั่นแบบใดนี่ โอ้เดี๋ยวไปขามไปฟังหมดก็ มันต่ำ เอา ลั่นแบบใดล่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี่ ลั่นบ่มีแนวถือนี่ แสดงว่ามันเหยียบหลังกงพี่น้อง พี่น้องว่าบ่ โอ้ย แป๊บนึงเดี๋ยวเขาห่างก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะมันยากผู้เดียวนี่ โอเค โอ้ย อ่ะโอเค เนี่ยมันก็จะเข้าไปในแท้ มันเข้าไปในโพดมันก็บ่ดีดได้พี่น้อง โอเคเอาได้ โอ้ย แสดงว่าตัวนั่นล่ะพี่น้องตัวที่เขาบ่เอานั่นล่ะครับมันมาเหยียบหลังกรงบ่แม่นหนูดอก ถ้าหนูมันบ่เหยียบดอกหนูมันบ่ไต หนูมันจะเข้าเลย แสดงว่าตัวนั่นล่ะมันมาเหยียบหลังกรงเฮา ผ่านไปแล้วครับเนาะ สองหลังบ่ได้พ่อโตฟ้าว หลุดอีกหลังหนึ่งสุดท้าย อีกหลังพี่น้องอีกหลังสุดท้ายเนาะครับเนาะโอ้ย ลืมเอาเหงื่อมาให้ป่า เขาไปเอาไม้กันสั่นอยู่นะบางหันเนี่ย ลืมถือเหงื่อมานำสองมือละ เดี๋ยวค่อยมาไห้มันกระแดกเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่จมดอก นี่ก็มองดักหนูผมเด้อนี่พี่น้องมองยังบ่ทันได้ดักอยู่ เฮ็ดไว้ เอาไม้มาผาดในกำแพงไว้ โอ้ย พาพี่น้องหมุนปลา บ่ได้เฮ็ดคลิปเดียวดอกพี่น้องเอ้ย ต่อคลิปอยู่นะครับ มายามแล้วก็จะพาไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อ ส่วนจะพาไปเฮ็ดหยังนั่นก็ ติดตามเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งก่อนครับ ก็จะพาไปเฮ็ดหยัง โอ้ยบักพริกผมพี่น้องเอ้ยดอกออก <laughs> เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ออกดอกออกหน่วยแล้วเด้อครับเด้อ ต้นน้อยๆจะได้ยังดอกออกดอกไว้เห็นกันเด้อ มันก็เงือดหลาย เอา สิได้กินแล้วโอ้ท่านี้ตัวบ่งหน่วยแล้วตัวนี้พี่น้องนี่ หน่วยน้อยๆ จะพาหนุ่มมาถอนหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ยจังมือก่อน หญ้ากระปงล่ะ ต้องเลี้ยงปุ๋ยเดี๋ยวจะไปหาปุ๋ยขี้งัวขี้ ปุ๋ยคอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปหาปุ๋ยคอกครับ มา หลังสุดสาม หลังสุดท้ายเอาแล้วพี่น้อง บุ้ย โอ้ย บักใหญ่เด้อครับเด้อ เฮ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย บ่หน่อยเด้อครับเด้อนี่เด้อ บ่หน่อยครับผม โตบักใหญ่ครับผมพี่น้องเอ้ย โอ้โห ถือว่าหมานนะครับเด้อ หนึ่งตัวสวยๆ หนึ่งแต้มสวยๆครับ <laughs> หนึ่งแต้มสวยๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไปต่อคลิปกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปต่อกันเนาะครับเนาะ
อืม
มาเจอสาวสวย นานไม่เจอ คนนี้ก็เหมือน
ตัวจ้ะ
เมื่อก่อนเขา ใจมาก แต่ตอนนี้เขาสวยขึ้นเยอะเลยนะ เขาลงสัก10 โลได้มั้ง เมื่อกี้ไม่ได้อัดมันเด้งออก เสียดายจ้ะ แล้วมีแต่ส้มตำทั้งนั้นที่สั่ง ตำผลไม้อันนี้ตำอะไรตำไข่เค็มเหรอ อันนั้นตำเขาเรียกอะไรนะ
ตำซั่วกับ
ตำซั่ว
ตำปูปลาร้า
อันนั้นปูปลาร้า มีแต่เมนูส้มตำปิดเทอมแล้วใช่ไหม น้องนุ่นเรียนที่ไหน
เรียนนราธิวาส
โรงเรียนใหญ่นู่นเหรอ ที่น้องเบนเรียนนั่นเลย อ๋อแล้วคนนี้ล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วคนนู้นล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน แล้วน้องนุ่นอยู่มไหนม.3
จะขึ้นม.2
ฮะ
จะขึ้นม.2
อ๋อเป็นน้องไอเบนอีกใช่ไหม ลืมไปเนาะ นึกว่าเป็นพี่ไอเบน มาเจอสาวสวยพี่น้องเอ้ยเจอสาวสวยที่เขาเจอกัน นานแล้วไม่ได้เจอจำไม่ได้นะเมื่อกี้นี้ถ้าไม่ยกมือไหว้จำไม่ได้เลยนะ ขนาดไอ้คนนี้ก็จำไม่ได้นะเมื่อกี้ถ้าไม่มาดูใกล้ๆนั่นไม่จำแล้ว รู้ไหมว่าถ่ายไปทำอะไรนี่ ฮะ ลง YouTube ถ่ายสาวสวยลง YouTube มาเจอสาวสวยที่ร้านข้าว จะมากินข้าวพอดีมาเจอ มันมืดว่ะ ทำไมมันมืดอ่ะ เอากินไป น้องอะไรนะน้องชื่ออะไรนะคนนี้
ยุ้ย
ยุ้ยใช่ไหม น้องยุ้ยกินลูกกิน กินเลยลุงจะถ่าย แล้วก็เข้าไปเองเข้าไปดูตัวเองที่ YouTube นะ ช่องหนุ่มอีสานมาทำงานใต้
อะไรนะ
ช่องหนุ่มอีสานมาทำงานใต้ YouTube เดี๋ยวจะโหลดวันนี้แหละอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวให้ลุงกินข้าวก่อนลุงสั่งข้าวเดี๋ยว ลุงจะรีวิวข้าวลุงก่อน
เอาดิ
จะรีวิวกะเพรา ไข่ดาวน้ำเด้อแก้ว แล้วจะมืดไปไหนวะ จะมืดไปไหน มันมืดเลย <laughs> มันมืดเลย <laughs> มันมืดเลยวะ
เอาแบบไปเขียนดูสัก 50
แล้วมีแต่ส้มตำอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีเลย
มันจะเริ่ม
ชอบกินแบบนี้เหรอ ไม่ชอบกินลาบกินต้มอะไรไม่กินใช่ไหม
ไม่กิน
กินชอบส้มตำ มีทุกอย่าง ตำผลไม้ มีใครสนใจแน่พี่น้องเอ้ยโสดนะจ๊ะ สาวนุ่นนี่โสดนะจ๊ะ <laughs> ที่มีคนเสือผมบอพี่น้องผมมาสาวนุ่นนี่โสดนี่หลานสาวผมนี่ อ่ะลองพูดดูดิว่าโสดหรือว่าไม่โสด โสดไหมจ๊ะหรือว่ามีคนจีบแล้วจ๊ะ <laughs> พูดออกสื่อดูสิ
ถามยุ้ย
ถามยุ้ยถามว่ายุ้ยนี่โสดไหมแบบนี้เหรอ น้องยุ้ยว่ายังไง เผื่อมีคนเขามาดู YouTube ลุงเนี่ยเขาสนใจน้องยุ้ยไม่แน่นะ
ไม่อยากคุย
อ้าวไม่อยากคุยแล้ว <laughs> น้องยุ้ยไม่อยากคุยไม่สนใจเอาโอเคมาโฟกัสที่สาวน้องนุ่นดีกว่า
พี่ฉัด
น้องนุ่นก็ไม่กล้าตอบหรอกลุงก็ถามเล่นแบบนั้นแหละไม่ต้องตอบหรอก
ไม่งั้นก็เลื่อนไปจนกว่าสำนักงาน มึงก็เลื่อนแบบไม่มีกำหนด เอากลัวถ้าโรงเรียนไม่ถ้าไม่มีเด็กอ่ะจะเปิดเรียนหรอ
เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวมารีวิวจานข้าวผมแล้วก็สิปิดคลิปนะครับนะ ฮ่าฮ่านี่คือจานข้าวผมพี่น้องเอ้ย วันนี้กินง่ายๆนะครับเนาะ ผัดกะเพราไข่ดาว กะเพราหมูนะครับเด้อ กะเพราหมูครับสวยๆกะเพราไข่ดาว โอเคพี่น้อง ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับน้องขอขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ